ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างูมีเยอะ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  เออ มันนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย มีหูมีตาหางสั้น เกิดอะไรขึ้น ฉันลองผิดเหรอ ใช่แล้วแกลองผิด อ้าว โอเคครับ สวัสดีกระผม zkakokako me กับเกมหมู่บ้านแฮมสเตอร์เมื่อกี้มันเต้นอะไรวะ โอเค ที่ใหม่ของผมก็นี่ไง
Okay.
โอ้โห เป็นบ้านที่สงบ หมู่บ้าน เรียกว่าหมู่เกาะแฮมสเตอร์
Okay.
ใช่ มีที่นอนด้วยนะ เป็นเตียงอยู่บนเกาะ โอ้โห อยากไปอันต่อไปจังเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะ ร้านดอกไม้สวน ร้านตัดขน โรงตีเหล็ก หอดูดาว ตลาดท่าเรือ โอ้โห อักษรโจโจ้ โอ้ยเงินแทบหมด หมดจริงๆด้วย โอ้ my god ว้าวเงิน อย่า จะได้เงิน จะได้ดอกไม้ทานตะวันแล้ว อย่า อย่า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  ปลาโลมากะหรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กะหรี่ตำลึงกะหรี่ตำลึงทุย อะไรวะเนี่ย ผมจะรอเก็บไอ้ดอกไม้ ต้องทำให้ได้อะ เอ้ย หนูตัดให้มันได้เงินเยอะๆดิ
Okay.
อย่า โอเค โอ้ยไม่ได้ ขอกินสักอึกหนึ่งสิ ได้เลยจัดไปเดี๋ยวไปทำก่อนนะ เอาอันไหนดีนะ อร่อย เยี่ยมมากนะครับ เอ้ย ขอสักอึกหนึ่งสิ แป๊บหนึ่งกับ โอ้โอ้ว้าว ขอกิน โอเคได้ เอ้า อึกคืออะไรวะ ทำไมมันคิดอะไรวะ เอ้า ขอดูด้วยดิ ไม่ ไปละ เอา นี่ฉันสร้างพวกแกมา แต่พวกแกไม่ทำอะไรเลย ไม่ไถเงินเลยหรือ เดี๋ยว
A few moments later.
เฮ้ย เขาไม่ให้นอนกิน ก็คนมันอยากกินด้วย นี่ทำไมมันร้อนอีกแล้วเนี่ย ก็เพราะ costume เองนั่นแหละ อ่ะ อีกอ่างหนึ่ง โอ้โห นี่สบายหน่อย ทำไมรู้สึกร้อนตุด แปลกๆ โอ้ ไม่ไหวละ พัดอพัดจะพัดอพัดจะพัดจะพัดอพัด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 อพัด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 เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเทโมเลซีโบลาโลซีบาโลเซโลมันเป็นโซเบโลเซ แอบเติมมาแล้ว จิ้ม แล้วก็จิ้ม ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย What the fuck? โอ้ มีก้อย ฮะ ภาษาอะไรวะ มีก้อย ส่งพัสดุ ส่งพัสดุ ส่งบุษพงสพงพัสดุ ไปส่งพัสดุก่อน ตั้มทำไมเขาไม่ดูพัสดุของผม โอเค ดูก่อนนะ ไม่ได้เรื่องเลย ไปเศร้าที่อื่นดีกว่า แม่จ๋า อ้าว อะไรวะเนี่ย แฮมสเตอร์จ๋าอย่านอน ก็คนมันอยากนอนนะครับ ห้วยเตอร์ดูกับผมเธอห้วยเตอร์โอเคดูก็ดูไป แฮมสเตอร์ตัวนี้น่าจะฉลาดนะ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ 4บักนะ3 บวก 3เท่ากับเท่าไหร่ 33นานี่ เยอะเลยเยอะเลย ไปไม่ได้นะ โอ้4 บวก 8เท่ากับเท่าไหร่40 0 20 0โอ้โห โคตรแปลกเลยทุยไม่ใช่ละ โอเคครับมันก็ ไม่นานหรือนานนี่แหละคลิปอะ น่าจะปาไป10 นาทีแล้วแหละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะ บี